Them. I'm is the name Ben did the chain Tono for the watch Prezi playing Jane Yamagini yeah, chain Rest in peace to my superior man's linker feeder village in Liberia DMZ taking pictures Causing my hysteria Mama see me <speaking in Spanish> จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไลไปไลไปแล้วจึ้นบางพบอกถึ่งพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบังกอกพี่ไปประจําเด้อไปน้ำพี่บอละนอนไปน้ำพี่บอละน้องสี่บ่ได้สองมองพี่สิพ้าไปเดียว ตอนนี้คุณมีพัสดุตกค้างิดต่ออเรเตอร์กด9เขี่ยจริงปะเนี่ยสวัสดีครับตอนนี้เรามีพัสดุคนยืนยันตัวตอนด้เลขบัตรประชาชนออที่มั่นใจหรือเปล่าว่าถูกคนมั่นใจได้เลยน้องไม่ต้องกังวลคืองี้พี่เอาจริงๆเดือนนี้ผมส่งของอยู่ตลอดแล้วผมส่งของผิดกฎหมายเลยใช้ชื่อปลอมในพาสปอร์ต oh. ผมจะรู้ได้ไงว่าพัสดุของผมถ้าพี่ไม่บอกถุงสีขาวไม่มีหอสีน้ำตาลไม่มีสีดำที่เป็นกล่องมีดำมันหรือดำด้านเออด้าน เปิดบนหรือเปิดข้างข้างอ๋อใสแคบหรือใส่กว้างกว้างกล่องที่ดูสะอาดหรือว่าไอ้กล่องที่มีคราบมีคราบรอ๋อกล่องเบาๆหรือกล่องหนักโอ้ยหนักหนักนิดนึงหรือหนักสัตว์หนักสัตว์ขอบมนๆนหรือขอบไอ้สองกลุ่มไม่ไหวแล้วว่ะมึงม